สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเบียร์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ โดยจะเป็นเรื่องของการหาจำนวนไม่ทราบค่าของเศษส่วนที่เท่ากันที่โจทย์กำหนดนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนการหาเศษส่วนที่เท่ากันกันก่อนนะคะ การทำเศษส่วนให้เท่ากับเศษส่วนที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เราจะทำได้สองวิธีนะคะ ก็คือวิธีที่หนึ่งนะคะ เราจะนำจำนวนนับจำนวนเดียวกันมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ วิธีที่สองเราจะนำจำนวนนับจำนวนเดียวกันมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษสิบหกส่วนสิบสองดูนะคะอ่าวิธีทำอ่าวิธีที่หนึ่งใช้การคูณ ใช้การคูณก่อนนะ เราก็นำจำนวนนับจำนวนเดียวกันนะคะ มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน คุณครูใช้สิบอ่ามาคูณที่ตัวเศษ เพราะฉะนั้นครูก็ต้องคูณสิบที่ตัวส่วนด้วยนะคะ หาตัวเศษ สิบหก คูณด้วยสิบได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวส่วน สิบสอง คูณด้วยสิบได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ดังนั้นเศษ สิบหก ส่วน สิบสอง ก็จะเท่ากับเศษ หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะคะ ต่อไปวิธีที่สอง ใช้การหารนะคะอ่ะการหารเราจะหาจำนวนนับที่หารลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วนมาหารนะคะอ่ะตัวเลขของครูเป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้นจำนวนคู่หารด้วยสองลงตัวแน่นอน ครูจึงใช้สองเป็นตัวหารนะคะ เมื่อหารสองที่ตัวเศษเราก็ต้องหารสองที่ตัวส่วนด้วยอ่ะหาตัวเศษ สิบหก หารด้วยสอง ได้เท่ากับแปด ตัวส่วน สิบสอง หารด้วยสอง ได้เท่ากับหก ดังนั้นเศษ สิบหก ส่วน สิบสอง ก็เท่ากับเศษแปดส่วนหกนั่นเองค่ะอ่ะสรุปตอบนะคะ เศษ สิบหก ส่วน สิบสอง ก็เท่ากับเศษ หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ยังเท่ากับเศษ แปด ส่วนหก ด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะไปหาตัวไม่ทราบค่าของเศษส่วนที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ข้อหนึ่ง คุณครูกำหนดเศษห้าส่วนเจ็ดเท่ากับเศษอะไรก็ไม่รู้ส่วนด้วยยี่สิบแปดนะคะ การหาตัวไม่ทราบค่าเราก็จะมาดูซิว่าเศษส่วนตัวไหนตัวข้างหน้าหรือตัวข้างหลังครูมีครบทั้งตัวเศษและตัวส่วน ซึ่งในข้อนี้เศษส่วนข้างหน้าครูมีครบทั้งตัวเศษและตัวส่วน เพราะฉะนั้นครูจะเอาเศษห้าส่วนเจ็ดเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วเรามาดูซิว่าเราจะใช้การคูณหรือการหารเข้ามาช่วย เรายังไม่ทราบตัวเศษของจำนวนข้างหลังถูกไหม แต่เราทราบตัวส่วนทั้งข้างหน้าและข้างหลัง เพราะฉะนั้นเราก็มาดูซิว่าจากเจ็ดทำอย่างไรให้ได้ยี่สิบแปด มันมากขึ้นเราก็ใช้การคูณถูกไหมลูกอ่ะเศษห้าส่วนเจ็ดคูณด้วยอะไรดีนักเรียน เราก็มาดูเจ็ดคูณอะไรแล้วได้เท่ากับยี่สิบแปดอ่ะคุณครูได้แล้วนะคะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดอ่ะเมื่อเราคูณสี่ที่ตัวส่วนเราก็ต้องคูณสี่ที่ตัวเศษด้วย ดังนั้นตัวเศษห้าคูณสี่ก็ได้เท่ากับยี่สิบนะคะอ่ะดังนั้นเศษห้าส่วนเจ็ดก็จะเท่ากับเศษยี่สิบส่วนยี่สิบแปดนะคะอ่ะดังนั้นจำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมของเราก็คือยี่สิบนั่นเองนะคะอ้าวเราได้คำตอบแล้วเป็นยี่สิบตัวอย่างต่อไปเศษสิบสองส่วนด้วยสิบแปดเท่ากับเศษสองส่วนด้วยอะไรก็ไม่รู้นะคะเราเอาเศษส่วนที่รู้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนเป็นตัวตั้งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เศษสิบสองส่วนด้วยสิบแปดเป็นตัวตั้งนะคะนักเรียนก็มาดูสิคะจากสิบสองกลายมาเป็นสองมันน้อยลงแสดงว่าเราใช้การหารถูกไหม สิบสอง หารอะไรแล้วได้เท่ากับ สอง ก็จะได้ สิบสอง หารด้วย หก ได้เท่ากับ สอง เมื่อเราหาร หก ที่ตัวเศษเราก็ต้องหาร หก ที่ตัวส่วนด้วยนะคะ สิบแปด หารด้วย หก ได้เท่ากับ สาม ดังนั้น เศษ สิบสอง ส่วน สิบแปด ก็จะเท่ากับเศษ สอง ส่วน สาม นะคะ ดังนั้นจำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมของเราก็คือ สาม นั่นเองนะคะ เราก็ตอบ สาม อ่ะ ต่อไปเราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆเป็นแบบฝึกหัดที่ หกจุดแปด หน้า สิบเอ็ด นะคะอ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างสักสองข้อนะคะ แล้วที่เหลือให้เรียนทำเองนะคะ อ่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง หาจำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมของเศษอะไรก็ไม่รู้ส่วนด้วย ห้า นะคะ เท่ากับเศษ ยี่สิบ ส่วนด้วย ยี่สิบห้า อ่ะ เราเอาเศษส่วนที่เรารู้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเศษ ยี่สิบ ส่วนด้วย ยี่สิบห้า เป็นตัวตั้ง อ่า แล้วเรามาดูสิคะนักเรียนว่า จาก ยี่สิบห้า เนี่ย กลายเป็น ห้า เราใช้การคูณหรือการหาร มันน้อยลงใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้การหาร อ่ะ ยี่สิบห้า หารด้วยอะไรแล้วได้เท่ากับ ห้า ก็คือหารด้วย ห้า นั่นเองนะคะ เมื่อเราหาร ห้า ที่ตัวส่วน เราก็ต้องหาร ห้า ที่ตัวเศษด้วย อ่ะ ยี่สิบ หารด้วย ห้า ก็ได้เท่ากับ สี่ ฉะนั้นเศษ ยี่สิบ ส่วนด้วย ยี่สิบห้า ก็จะเท่ากับเศษ สี่ ส่วน ห้า นะคะ ดังนั้นจำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมของเราก็คือ สี่ นั่นเองนะคะ อ่า มาดูข้อสอง เศษ สามสิบหก ส่วนด้วย หกสิบสาม เท่ากับเศษอะไรก็ไม่รู้ส่วนด้วย เจ็ด อ่า เราใช้เศษส่วนที่ทราบทั้งตัวเศษและตัวส่วนเป็นตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เศษ สามสิบหก ส่วนด้วย หกสิบสาม เป็นตัวตั้งนะคะ อ่ะ เราก็มาดูว่าจาก หกสิบสาม เนี่ยกลายเป็น เจ็ด ได้อย่างไร ตัวเลขมีค่าน้อยลงแสดงว่าเราก็ต้องใช้การหารนะคะ อ่ะ หกสิบสาม หารด้วยอะไรแล้วได้เท่ากับเจ็ด ก็ต้องหารด้วย เก้า นะคะ เมื่อเราหารด้วย เก้า ที่ตัวส่วนแล้วเราก็ต้องหารด้วย เก้า ที่ตัวเศษด้วย มาดูตัวเศษนะคะ สามสิบหก หารด้วย เก้า ได้เท่ากับ สี่ เพราะฉะนั้น เศษ สามสิบหก ส่วนด้วย หกสิบสาม ก็จะเท่ากับเศษ สี่ ส่วน เจ็ด นะคะ ดังนั้นจำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมของเราก็คือ สี่ นั่นเอง เราก็ตอบ สี่ นะคะ เด็กๆ อ่ะ หลังจากที่คุณครูทำตัวอย่างให้นักเรียนดูไปแล้วนะคะ ต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเองใน แบบฝึกหัดหน้า สิบเอ็ด นะคะ เหลืออีก สี่ ข้อให้นักเรียนทำ นะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เด็กๆ แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ